สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Techyladygogo Plays Channel ที่เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกับเกม Gravity Rush Remastered บน PlayStation 4 จากคราวที่แล้ว คราวนี้เป็นตอนที่ 2 แล้ว คราวที่แล้วอ่ะไปดูไลฟ์ของตัวเองที่แบบพอมันไลฟ์เสร็จแล้วมันก็แบบ ให้ดูเป็นแบบว่าดูทีหลังได้อะภาพมันแตกๆอะวันนี้ก็เลยลองลด bitrate ดูนะคะ พอดี ขาอัพของโกโก้แค่3อะไรอะ3เมกะบิตเองก็เลยลดคุณภาพลงมานิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะอัปเกรดอินเทอร์เน็ตที่บ้านค่ะ อัพให้เป็น 10 เมกะบิตนะคะ ก็น่าจะดีขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย continue เอ๊ะเดี๋ยวก่อนไปหยิบมือถือมาก่อนดีกว่า เพราะว่า เวลามีใครคอมเมนต์มาจะได้ ตอบได้เนาะ มีใครเข้ามาหรือยังทักทายกันหน่อย ไม่มีไม่เป็นไรโกโก้ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามาก็อย่าลืมมาทักทายกันนะ โอเค continue จากตอนที่แล้ว มีเข้ามาแล้วหนึ่งคน สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่เกม Gravity Rush นะคะ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้มีเครื่องหมายคำพูดบนหัว คืออะไรเนี่ย คุยไหม Yes ฮ่าอย่าเข้าใจฉันผิดนะ แต่เธออะ กลิ่นไม่ค่อยดีเลยอาบน้ำบ้างหรือเปล่า ฮะ มันไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นนะ อ๋อ จริงๆฉันควรจะไปอาบน้ำบ้างนะ และผมของเธอนะก็ยุ่งเสื้อเธอก็สกปรกไปหมด ไปทำอะไรมาเนี่ย เป็นผู้หญิงอะมันก็ต้องทำให้ดูแลตัวเองให้ดูดีหน่อยนะ โอเคฉันต้องอาบน้ำแล้วล่ะ แล้วก็ฉันต้องไปซักเสื้อด้วย แล้วฉันก็ต้องไปหาที่นอนบ้างล่ะ ช่วงเนี้ย ยังไม่ take challenge แล้วกัน ไหนดูแผนที่ซิเราต้องไปทำอะไร next location โอเค แล้วฉันจะไปต่อไปยังไงเนี่ยบ้านก็ไม่มีที่อาบน้ำอุ่นๆก็ไม่มีเลย อะไรเปิดฝาท่อ อะตกท่อ <laughs> ซุ่มซ่ามนะยะหล่อน ตกท่อเลย โอ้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  ตูดกระแทกเลย <gasps> ก็ไม่ได้แย่นักหรอกเนาะ นี่อะไรเนี่ยท่อน้ำเต็มไปหมดเลย ฮะ ก็ไม่แย่นะ อย่างน้อย ฉันก็คงจะโอเค แล้วก็ที่นี่มันดูเหมือนก็ทนทานดีนะ ถีบท่อออกมา ใครจะไปรู้ว่า มันพาออกไปด้านนอก เอาล่ะฉันว่าฉันเจอบ้านใหม่แล้วนะ โอเคมาต่อตอนที่3นะคะ Home Sweet Home ทีนี้ถ้าเกิดว่าตกแต่งสักหน่อยก็คงจะดูดีนะ ฉันคิดว่าฉันควรจะมีเฟอร์นิเจอร์เจ้าเหมียวดัสตี้เธอคิดว่าไงล่ะ มีไอเดียอะไรบ้างไหม โอเค เฮ้ย เมื่อกี้เสียงกรีดร้องอะไรอะ ช่วยช่วยช่วยผมด้วย ได้ยินไหม เหมือนกับ มีคนต้องการให้ช่วย หล่อนอยู่ไหนอะต้องรีบไปหาหล่อนแล้วล่ะเร็วๆเข้า ฉันคิดว่าเสียงมาจากท่อข้างบน ต้องช่วยหญิงชราจากไอตัวพวกนี้นะคะ เป็นอะไรไหมคะ โอเคไหม สัตว์ประหลาดไปหมดแล้ว คุณปลอดภัยแล้วค่ะ โอ้โอ้โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก แต่ว่าฉันก็ไม่รู้จะมีอะไรต้องบ่นอีกแล้ว ชุดของคุณเป็นอะไรคะ แล้วบ้านของคุณอยู่ไหนคะ คุณสามารถกลับบ้านเองได้ไหม ฉันโอเค ฉันแก่แล้วแต่ฉันก็ยังไม่ตายนะ เธอรู้ใช่ไหม แต่ฉันก็ไม่สามารถ ที่จะเลิกคิดถึง ลูกสาว เขาเรียกว่าอะไร daughter in law ลูกเขย ลูกสาวลูกเขย เธอส่งฉันมาให้กำจัดเก้าอี้ตัวนี้ แล้วดูสิ ฉันโดนสัตว์ประหลาดโจมตี ฉันว่ามันต้องเป็นการวางแผนไว้แน่ๆเลย เก้าอี้เหรอคะ ทำไมคุณไม่ให้ฉันดูแลเก้าอี้นั้นล่ะ คุณจะได้กลับบ้านไปแล้วก็ไปพักผ่อนนะ เธอจะช่วยผู้หญิงแก่จนๆคนนี้เหรอ ฉันคิดว่า ลูกสะใภ้ฉันน่ะน่าจะเป็นเหมือนเธอเนาะ โอเค ฉันต้องรีบไปกำจัดเก้าอี้ให้คุณแล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับเก้าอี้แต่งห้องได้สวยมากเลยแหละ อ่ะแล้วว่าแต่จะไปเอาเก้าอี้ยังไงเนี่ย ปล่อยให้ Gravity หมดกลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์2016สวัสดีค่ะคุณกฤตกรเป็นยังไงบ้างครับสบายดีค่ะ ตอนนี้นะหญิงเมื่อกี้ไปช่วยหญิงชราแล้วหญิงชราให้เก้าอี้มาตัวหนึ่ง เราจะต้องเอาเก้าอี้เนี่ยกลับไปที่บ้าน แต่ปัญหาคือตอนนี้งงกับ control มากๆเลย เย่เอาเก้าอี้กลับมาได้แล้วนะคะเก้าอี้กลับมาที่ท่อที่บ้าน perfect เนี่ยเมื่อวานเล่นลายไฟเพิ่งรู้ว่าเราสามารถใช้ Dual Shock เนี่ย control โดยการบิดไปได้ด้วยเนาะ การคุยกับคนในเมืองนะคะผู้คนในเมืองเนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราได้ถ้าเราไปคุยกับพวกเขาให้กดปุ่ม Dialog ใน Map Screen แล้วก็เซตว่าจะไปคุยกับพวกเขาได้ โอเคเราจะไปคุยกับใครดี คุณกฤตกรบอกว่าไม่น่ารีบซื้อ PlayStation 4 เลย น่าจะรอซื้อ PlayStation 4 Pro วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ วันเกิดผมพอดีเลย แหม ซื้อมาแล้วทำยังไงได้ล่ะคะ คุณกฤตกรเพิ่งซื้อเหรอ ทั้งเพิ่งซื้อแล้วก็เข้าใจอยู่นะ แต่ว่ากว่าจะถึงพฤศจิกาอีกตั้งหลายเดือนนะ ก็ขายมือสองแล้วก็เล่น ค่อยซื้อโปรมาเล่นก็ได้ แต่จริงๆมันก็ไม่แตกต่างกันมากนะคะ ยกเว้นจะมีจอ 4K หรือว่า อยากได้กราฟิกสวยๆก็ว่าไปอย่าง ไปเก็บเพชร ตาย เอาใหม่ ดิฉันงงมากค่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉัน ผจญภัยไกลเกินไปจากเมืองหรือเปล่า นางเหมียวนี่พูดแต่เมียวเมียวเมียวอย่างเดียวนะคะ ไม่รู้เรื่องเลย พูดว่าอะไร ไหนไปคุยกับคนในเมืองซิ ตามที่เกมมันบอก เจอผู้ชาย ผู้ชายบอกว่า ข้าเบื่อที่จะนั่งเรียนบนโต๊ะเหลือเกิน การเรียนมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนจบ ฉันต้องการที่จะ ค้นพบประสบการณ์ต่างๆด้วยมือของฉันเอง ไอ้โต๊ะโง่ๆนั่นน่ะ ฉันจะทิ้งมันละ ฉันจะออกไปที่ถนนเพื่อที่จะมีชีวิต อย่างผู้ชายอิสระ การศึกษาเนี่ยมันกักขังจิตวิญญาณของผม ว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณพี่จะโยนโต๊ะทิ้งน่ะเอามาให้ดิฉันก็ได้นะฉันจะเอาไปแต่งบ้านกำลังหาอยู่พอดีเลย ได้เลยได้โปรดเอามันออกไปจากมือของผมเลยฉันไม่ต้องการเห็นมันอีกแล้ว ต่อไปนี้นะ ผมจะมีชีวิต ใช้ชีวิตเหมือนกับลมเลยวู้ พ่อหนุ่มเกเรียนยกโต๊ะให้ดิฉันหนึ่งอัน ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่ว่ามันก็ work สำหรับฉันมากเลยขอบคุณนะคะยังไงดิฉันก็จะดูแลมันอย่างดีเลยโต๊ะตัวนี้ ไปเอาโต๊ะไปเอาโต๊ะ นางกำลังแต่งบ้านเหมือนดิฉันเลยนะคะดิฉันก็กำลังแต่งบ้านเหมือนกัน โต๊ะของคุณพี่อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเจอแล้วโต๊ะ อ้าว เมื่อกี้เอาโต๊ะมาไม่สำเร็จกลับไปเอาใหม่ โต๊ะอยู่นี่ แล้วไงต่อคะ จะบอกว่าโกโก้ชอบเล่นเกมแนวแนว adventure มากกว่านะเกมแบบแนวแบบ เดินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย God of War God of War อย่างที่คุณกิตกรมาก็มีแผ่นอยู่ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยอ่ะเดี๋ยวเอามาเล่นดีมะ พักเกมนี้แล้วไปเล่น God of War <laughs> ดิฉันงงอยู่ตั้งนานก็แค่ทำให้โต๊ะมันลอยแล้วก็เอาไปลงบ่อเท่านั้นเอง มึนเหมือนกันค่ะคุณกิติกร <laughs> มันแบบว่า สลับหมุนแรงโน้มถ่วงดิฉันอาจจะเล่นไม่เก่งนะคะมันก็เลยแบบว่าเล่นแล้วงงมากเลยอะ แต่เกมนี้มันฟรีนะก็เลยไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่เพราะว่า ใครสมัคร PlayStation Plus มาให้โหลดมาเล่นฟรีนะคะ PlayStation Plus เป็นสมาชิกกันหรือเปล่าอะคะ คุณกิตกรเป็นสมาชิก PlayStation Plus Member หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่าลืมแอดโกโก้มานะคะ Techyladygogo แอดมาเป็นเพื่อนกันใน PlayStation Network เผื่อมีเกมออนไลน์จะได้เล่นด้วยกันอีกเนาะ มาจัดห้องแล้วยังไงต่อเนี่ย โอเค ในที่สุดก็ได้โต๊ะกับเก้าอี้มาไว้ ในท่อนะคะที่นางจัดมาเป็นบ้านของตัวเอง เราไปเก็บไอ้นี่กันดีกว่า ไปเก็บเพชรกัน อ้อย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  คุณคะดิฉันมึนมากเลยดิฉันขอ ยุติการไลฟ์เกมนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า เล่นเก่งขึ้นจะเอามาเล่นเป็นแบบออฟไลน์อัปโหลดให้ดูกันกันแล้วกันตอนนี้เอาเป็นว่าก็แบบเอาเกมมาเล่นให้ดูกันว่าใครชอบเล่นเกม Gravity Rush นะเกมแนวที่ port มาจาก PlayStation Vita นะคะแล้วก็เป็นแนวแบบว่า บังคับแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้ ทำให้แบบว่า ทำภารกิจต่างๆได้ก็ลองโหลดเกมนี้มาดูนะ วันนี้ขอพักเกมนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นไลฟ์กันใหม่ตาม Request นะคะ ก็จะเล่น God of War 3 ดีกว่า เนาะมาเล่น God of War 3 Live แล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกดไลค์ Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณที่คนที่มาชมนะคะ บ๊ายบาย